สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะวันนี้ผมก็จะมา บอกนะครับว่าผมใช้ถุงแบบไหนนะครับในการใส่ปลาหมึกทั้งน้ำจิ้มเลยนะครับผมจะใช้ตัวเดียวนะเพื่อนๆนะถุง6x9นะครับนี่นะครับจะเป็น6x9นะครับถุงครึ่งกิโลนะครับถุงร้อนใสนะครับเนาะก็ออกมาก็จะเป็นถุงแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ใช้ถุง6x9จบเลยนะครับ เนี่ยครับ ถุงใส่ปลาหมึกของเรานะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฝ่ามือ2ฝ่ามือนี่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ไปหาซื้อกันได้นะครับราคาครึ่งกิโลประมาณ45บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ก็จะมี6x9นะครับในการใส่ปลาหมึกกับน้ำจิ้มนะครับ นี่ มือใหม่นะครับเขาก็ไม่รู้นะครับทักมาสอบถามก็เลยทำคลิปลงให้ดูนะครับเนาะ ผมจะใช้ถุงนี้ใส่น้ำจิ้มเลยนะครับผมชอบถุงใหญ่ๆมันไม่เลอะมือครับ ก็ถุงใส่อีกอย่างหนึ่งก็ถุงหิ้วนะครับไอ้นี่ตัว6x14นะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดู นี่ครับ ถ้าเวลาเขาซื้อน้อยๆสัก 4-5 ไม้แล้วก็ใส่ถุงนี้ได้นะครับ นี่6x14นี่นะครับ นี่เราก็จะเอาใส่ทั้งน้ำจิ้มทั้งปลาหมึกนะครับใส่ได้นะครับถุงนี้นะครับ6x14อันนี้ราคา12 บาทนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ12 บาทถึง14 บาทนะครับ เนี่ยครับเนี่ย6x14นะครับราคา12 บาทครับ นี่ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะเป็น7x15นะครับไอ้ตัวเนี้ยผมจะเอามาใส่ตรงที่ว่าเวลาลูกค้าเขาซื้อปลาหมึกทีละ150 200 300อะไรประมาณแบบนี้นะครับเนาะผมก็จะมาใส่ถุงตัวนี้นะครับมันจะใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ทุกคนเนี่ยครับ เห็นไหมมันใหญ่กว่ากันเยอะนะครับเนี่ยครับนี่ครับ เนี่ยถ้าเขาซื้อเยอะๆเราก็จะมาใส่ถุงใหญ่ให้เขานะครับเนาะให้เขาหิ้วสบายๆนะครับถ้าเราใส่ถุงเล็กไปมันจะดูเกะกะมือเขาลูกค้านะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นหนังยางนะครับไอ้นี่ก็ขาดไม่ได้นะครับทุกคนนี่ นี่ โอ เค เนี่ยครับก็มีประมาณนี้นะครับเนาะถุงเนาะง่ายไหมทุกคนง่ายเนาะ เนี่ยครับในการอาชีพขายปลาหมึกครับง่ายนี่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ โอเคนะครับยังไงมือใหม่ทุกท่านก็ลองไปเลือกซื้อตามผมดูได้นะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับมันก็ใช้ถุงประมาณเดียวกันหมดแหละครับเนาะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ